ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ mod Quickey นะฮะ mod ดีๆ in 60 second นั่นเอง และวันนี้ขอนำเสนอ mod
これが Requiem。
Requiem นะฮะจะเปลี่ยนการตายให้กลายเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ที่ยากกว่าเดิมนั่นเอง โดยเมื่อคุณตายในโลกของคุณนะฮะเป็นครั้งแรกคุณจะได้รับคำเชิญจากปีศาจที่จะมอบตัวเลือกให้คุณว่าคุณอยากจะเกิดใหม่เป็นปีศาจหรือไม่นั่นเอง โดยหากคุณตอบตกลงนะฮะคุณจะกลายร่างเป็นวิญญาณเร่ร่อนนะฮะที่สามารถบินทะลุสิ่งของได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าคุณจะไม่สามารถ interact กับโลกภายนอกได้นะฮะจนกว่าคุณจะได้ร่างกายมานั่นเอง โดยคุณจำเป็นต้องไปหาร่างกายที่เป็นม็อบนะฮะที่ไม่มีวิญญาณนะฮะอย่างเช่นซอมบี้ skeleton หรือ iron golem
Why are you running?
โดยเมื่อคุณสิงร่างม็อบเหล่านั้นนะฮะคุณก็จะได้รับทั้งความสามารถและจุดอ่อนของพวกเขามานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น skeleton นะฮะที่คุณสามารถยิง arrow ได้ไม่จำกัดนะฮะแต่ว่าคุณจะถูกไฟไหม้ตอนเช้า หรือ iron golem ที่มีเลือดมหาศาลแต่ไม่สามารถใช้ inventory ได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าม็อบเหล่านี้คงไม่อยู่ยงคงกระพันแน่นอนนะฮะ ซึ่งหากคุณตายนะจากร่างที่คุณสิงอยู่นะคุณสามารถบินไปหาร่างเพื่อสิงใหม่ได้นั่นเองนะฮะ แต่คุณจะติดสถานะที่มีชื่อว่า attrition นั่นเอง ซึ่งสถานะนี้จะทำให้การสิงครั้งต่อๆไปเนี่ยได้รับเลือดน้อยลงเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งการที่จะได้รับเลือดนะฮะกลับคืนมานะฮะคุณต้องกลับร่างเป็นมนุษย์เพื่อ reset buff นั่นเองโดยคุณสามารถทำได้นะฮะโดยการใช้วิธีเดียวกับการล้าง buff ของซอมบี้วิลเลเจอร์นั่นเองนะฮะ โดยการปายา weakness นะฮะ และกินแอปเปิลทองนะฮะ และรอประมาณ 2 นาทีนะฮะ และคุณก็จะกลับร่างมาเป็นมนุษย์ของคุณอีกครั้งนั่นเอง ซึ่งหากคุณเบื่อกับการเป็นปีศาจและอยากกลับไป respawn เหมือนมนุษย์ทั่วๆไปแล้วนะฮะ คุณสามารถ craft หนังสือที่มีชื่อว่า Opus Deponium ซึ่งมีความสามารถขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเขียนลงไปนั่นเอง ซึ่งหากคุณเซ็นไปว่า Ad Vitam Mortale จะทำให้คุณกลับกลายเป็นมนุษย์และมีระบบ respawn แบบปกตินั่นเอง และกลับกันหากคุณเซ็นว่า Ad Vitam Aeternam นะฮะ จะเปลี่ยนคุณจากมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจและมีร่างวิญญาณนั่นเอง ซึ่งมันยัง support mod อย่าง Origin ซึ่งทำให้คุณสามารถเลือกระบบการตายของคุณก่อนที่จะเข้าเกมได้ด้วย ถ้าคุณสนใจนั่นเอง